หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สอง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
ส่องตาพี่จ้องมองหาแจ่มจันทร์เกือบจนครึ่งค่อนวันก็ยังไม่เจอแม่ควันอ่อนจิตใจเริ่มคิดเหมือนถูกยาพิษมาบั่นทอนหัวใจจะขาดร้อนร้อนก็ตอนไม่เจอหน้านาง สัญญากับพี่ได้ไหมคนดีว่าเธอก็มีใจรักพี่เหมือนพี่รักเธออยู่ทุกอย่างส่วนใจของพี่ชาตินี้ไม่จืดจางพี่ยอมมอบให้นางว่าจะไม่ห่างไปไกล ร่างอวบอัดใครจะทิ้งเธอได้ลงพี่ขอกอดอนงไว้ในโปงแนบตรงหัวใจ จิตต่อจิตแนบสนิทไม่ห่างไกล อกแนบอกนางไม่ห่างไปไหน แม้แต่ใจก็อยู่ไกลกัน รักเธอจนเฝ้าระเมอฝันหาเห็นใจหรือยังแก้วตาพี่รงรักเธอจนเพ้อรำพัน ส่องตาสอดสายมองหาตลอดวันถ้าหากพี่เจอจอมขวัญจะกราบสวรรค์สักสิบที ร่างอวบอัดใครจะทิ้งเธอได้ลงพี่ขอกอดอนงไว้ในโปงแนบตรงหัวใจ จิตต่อจิตแนบสนิทไม่ห่างไกล อกแนบอกนางไม่ห่างไปไหน แม้แต่ใจก็อยู่ไกลกัน รักเธอจนเฝ้าระเมอฝันหาเห็นใจหรือยังแก้วตาพี่รงรักเธอจนเพ้อรำพัน สองตาสอดสายมองหาตลอดวันถ้าหากพี่เจอจอมขวัญ จะกราบสวรรค์ สักสิบที
D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูหนังดัง ดอท คอม คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่